สวัสดีครับ เคยได้ยินชื่ออำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีกันไหมครับ หลายคนอาจจะยังไม่คุ้นหูนะ แต่จะบอกว่าที่นี่น่ะ เป็นเหมือนเพชรเม็ดงามที่ซ่อนตัวอยู่เลยละครับ เป็นจุดหมายที่ครบรสมากๆสำหรับใครที่กำลังมองหาประสบการณ์เที่ยวแบบครบจบในที่เดียว เวลาเราจะไปเที่ยวเนี่ย บางทีก็อยากได้ที่ที่มันครบๆใช่ไหมครับ แบบว่ามีทั้งธรรมชาติสวยๆ วัฒนธรรมเก๋ๆ แล้วก็อาหารทะเลสดๆ แบบไม่อั้น เอ๊ะแล้วมันจะมีที่แบบนั้นจริง ๆ เหรอ คำตอบก็คือ มีครับ และที่นั่นก็คืออำเภอขลุงอีเอง เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมดนะ วันนี้เราจะมาไล่ดูกันทีละหัวข้อเลย ตั้งแต่ไปทำความรู้จักอำเภอขลุงกันก่อน ไปดูไฮไลท์อย่างชุมชนไร้แผ่นดิน แล้วก็ไปสำรวจธรรมชาติอื่นๆ ต่อด้วยเรื่องของกินเด็ดๆ และปิดท้ายด้วยคู่มือวางแผนเที่ยวง่ายๆครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะครับ ขลุงเป็นอำเภอทางตอนใต้ของจันทบุรีครับ ซึ่งความพิเศษของที่นี่เนี่ยมันเริ่มมาจากภูมิศาสตร์ของเขาเลย คือความหลากหลายทางภูมิศาสตร์เนี่ยแหละครับ ที่เป็นหัวใจสำคัญเลย ลองนึกภาพตามนะครับ ด้านหนึ่งติดทะเล มีอาหารทะเลสดๆ อีกด้านเป็นป่าชายเลนที่สมบูรณ์มากๆ พอหันไปอีกทีก็เป็นสวนผลไม้บนเนินเขา โอ้โห ความหลากหลายแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้ขลุงกลายเป็นแหล่งวัตถุดิบชั้นยอด แล้วก็ตอบโจทย์นักท่องเที่ยวได้ทุกสไตล์เลย ทีนี้เรามาดูไฮไลท์ที่ถือว่าเป็นเพชรเม็ดงามของอำเภอขลุงกันดีกว่าครับ นั่นก็คือหมู่บ้านที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆ ที่ชื่อว่าบ้านบางชัน หรือที่หลายคนรู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งครับ คำว่าชุมชนไร้แผ่นดินนี่ ฟังแล้วอาจจะงงๆนะครับ เอ๊ยยังไง คือมันตรงตัวเลยครับ ที่นี่คือหมู่บ้านชาวประมงที่เขาไม่ได้สร้างบ้านบนพื้นดินนะ แต่สร้างบ้านกันอยู่กลางทะเลเลย ใช้เสาปักลงไปในเลน แล้วก็มีสะพานไม้เดินเชื่อมถึงกันหมด คือเป็นวิถีชีวิตที่เท่มากๆเลยครับ แล้วที่พีคไปกว่านั้นอีกนะ คือชุมชนนี้ไม่ได้เพิ่งมีนะครับ เขามีประวัติศาสตร์ยาวนานมา 300 กว่าปีแล้ว โห มันไม่ใช่แค่หมู่บ้านแล้วล่ะครับ นี่คือประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตจริง ๆ ที่สะท้อนความผูกพันกับท้องทะเลของคนที่นี่มาหลายชั่วอายุคนเลย แล้วถ้าได้ไปนอนโฮมสเตย์ที่นี่นะ กิจกรรมคือแบบจัดเต็มมาก ตั้งแต่ล่องแพเปียกให้กระโดดน้ำทะเลกันให้สะใจ พายคายัคเข้าไปดูป่าชายเลนแบบใกล้ๆ หรือใครอยากจะลองตกปลาตกปูก็จัดไปเลยครับ แล้วพอตกเย็นนะ ไฮไลท์เลย คือการนั่งดูฝูงเหยี่ยวแดงเป็นร้อยๆตัวบินโฉบไปมา คือฟินมาก ซึ่งทั้งหมดนี้นะ ส่วนใหญ่รวมอยู่ในแพ็กเกจโฮมสเตย์แล้วด้วย คุ้มสุดๆครับ แต่เดี๋ยวก่อน ขลุงไม่ได้มีดีแค่ทะเลกับชุมชนไร้แผ่นดินนะครับ ยังมีมุมอื่นๆ ของธรรมชาติที่สวยไม่แพ้กันเลย เรามาดูกันต่อครับ ใครเป็นสายเขียวๆเนาะชอบป่าเขาต้องนี่เลย น้ำตกตรอกนอง น้ำเย็นชื่นใจมาก มีให้เล่นตลอดปีเลย หรือถ้าชอบ adventure ขึ้นมานิดนึง ก็ไปน้ำตกมะกอก ต้องเดินป่านิดหน่อย แต่รับรองว่าวิวสวยคุ้มเหนื่อยครับ แล้วถ้าอยากเปลี่ยนบรรยากาศไปเกาะเงียบๆ ก็มีเกาะจิก หาดทรายขาวละเอียดมาก หรือถ้าเป็นสายมูหน่อย ก็ไปไหว้ศาลเจ้าพ่อปากน้ำเวลุ ขอพรแล้วก็ได้ชมวิวสวยๆ ไปด้วยเลยครับ
โอเคครับ มาถึงเรื่องที่หลายคนน่าจะรอคอยกันแล้ว เรื่องกิน บอกเลยว่าขลุงเนี่ยคือสวรรค์ของนักชิมตัวจริงเลย โดยเฉพาะคนที่รักอาหารทะเลนะ ห้ามพลาดเด็ดขาด
เมนูแรกที่ต้องโดนเลยนะครับ ปูนิ่มทอดกระเทียม แค่คิดก็น้ำลายสอแล้ว คือปูนิ่มสดๆ ที่เขาเอาไปทอดจนข้างนอกกรอบ แต่ข้างในยังนุ่มอยู่ แล้วคลุกกับกระเทียมเจียวหอมๆ โอ้โห มันอร่อยแบบต้องสั่งเบิ้ลนะครับ แต่ขลุงไม่ได้มีแค่ซีฟู้ดนะครับ เมนูพื้นบ้านอย่างแกงหมูชะมวงนี่ก็เด็ดไม่แพ้กัน เป็นเอกลักษณ์ของเมืองจันทร์เลย รสชาติมันจะเปรี้ยวๆหวานๆ จากใบชะมวงตัดกับหมูนุ่มๆ เป็นอะไรที่ลงตัวมากๆครับ กลับมาที่ทะเลอีกเมนู น้ำพริกไข่ปู ด้วยความที่ปูมันสดมากๆอะครับ น้ำพริกที่นี่เลยทั้งหอม ทั้งมันเข้มข้นสุดๆ กินกับผักสดกรอบๆนะ โอ้โห ที่สุดเลยครับ แล้วจะไปกินร้านไหนดีล่ะ มาดูตัวเลือกกัน ถ้าอยากได้ feel พิเศษสุดๆ ต้องนั่งเรือเข้าไปกินที่ฟาร์มปูนิ่มเลยครับ บรรยากาศดีมาก แต่ถ้าชอบร้าน local รสชาติจัดจ้านแบบดั้งเดิม ก็ต้องร้านพี่กุลโภชนาเลย แต่ถ้าเป็นสายบุฟเฟ่ต์ชอบความคุ้มค่า กินไม่อั้น บอกเลยว่าบุฟเฟ่ซีฟู้ดตามโฮมสเตย์เนี่ย คือคำตอบสุดท้ายครับ เอาล่ะ พอรู้แล้วว่าจะไปเที่ยวไหน กินอะไร ทีนี้มาดูเรื่องการวางแผนทริปกันบ้างดีกว่าครับ จะได้ไปเที่ยวกันแบบลงตัวเป๊ะๆ เรื่องแรกที่ต้องตัดสินใจเลยคือจะนอนที่ไหนดี ซึ่งมันมี 2 สไตล์หลักๆ เลยครับ ถ้าเป็นสายลุยชอบใกล้ชิดธรรมชาติ สัมผัสวิถีชีวิตชาวบ้าน แล้วก็เน้นกินซีฟู้ดแบบจุกๆ ก็ต้องไปโฮมสเตย์ที่บ้านบางชันเลย แต่ถ้าใครชอบความสบาย ความเป็นส่วนตัว มีแอร์เย็นๆ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ก็เลือกนอนรีสอร์ทหรือโรงแรมในเมืองดีกว่าครับ ส่วนการวางแผนก็ง่ายมากๆครับ มีแค่ 3 step เอง 1. เลือกช่วงเวลาที่อยากไป ถ้าชอบอากาศเย็นๆ ก็ไปหน้าหนาว พฤศจิกาถึงกุมภา แต่ถ้าอยากกินผลไม้ให้อร่อย ก็ต้องช่วงพฤษภาถึงกรกฎาเลย 2. อันนี้สำคัญมาก จองที่พักล่วงหน้า โดยเฉพาะโฮมสเตย์ที่บางชันนะ เต็มเร็วมากจริงๆ และ 3. เตรียมตัวสู้แดดครับ ครีมกันแดด หมวกแว่น จัดไปให้เต็มที่เลย
สรุปง่ายๆเลยนะครับ ขลุงเนี่ยไม่ใช่แค่เมืองทางผ่าน แต่เป็นจุดหมายที่ให้ประสบการณ์ครบเครื่องจริง ๆ ตั้งแต่การไปนอนโฮมสเตย์กลางน้ำแบบที่หาที่ไหนไม่ได้ ไปจนถึงการกินซีฟู้ดสดๆ สำรวจน้ำตกสวยๆ และซึมซับวัฒนธรรมท้องถิ่น คือมันมีครบจบในที่เดียวเลยครับ สุดท้ายนี้มีคำพูดหนึ่งที่เขาบอกไว้ว่า แล้วคุณจะรู้ว่าขลุงนั้นคล้องใจนักเดินทางอย่างแท้จริง พอได้ลองไปสัมผัสด้วยตัวเองแล้วเนี่ย อาจจะเข้าใจเลยครับว่าทำไมที่นี่ถึงมีเสน่ห์ที่ทำให้ใครๆ ก็อยากกลับไปอีกเรื่อยๆ ขอบคุณที่ติดตามครับ